ก็สวัสดีครับ วันนี้มาสอนวิธีการเชื่อม AirPods 4 นะครับ กับ Android นะครับ พอดีจะลงคลิปทิ้งไว้นะครับผมก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก ถ้ามีอุปกรณ์ Android แล้วก็เปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดที่บลูทูธนะครับ เปิดให้กำลังค้นหาอุปกรณ์อยู่นะครับเพื่อนๆเปิดเคสนะครับ เปิดเคสขึ้นมานะครับ แล้วก็แตะ2ทีตรงนี้ ถ้าไม่ติดก็ลองแตะใหม่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมใช้2มือ แตะเบาๆตรงนี้ครับ แตะตรงนี้ครับ2ทีโอ้ขออภัยนะครับ เห็นไหมเห็นติดไหมครับ เดี๋ยวผมเอาใหม่นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ เปิดมานะฮะแล้วก็แตะตรงนี้2ทีฮะไฟสถานะจะเป็นสีขาวกระพริบเป็น pairing นะครับผม เราก็มาดูที่อุปกรณ์นะฮะเดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้นะครับ มาดูที่อุปกรณ์ว่ากำลังค้นหาอุปกรณ์นะครับเห็นไหมฮะขึ้นมาแล้วครับAir 4นะครับที่ผมตั้งชื่อไว้ง่ายๆครับ ก็ ลงคลิปทิ้งไว้สั้นๆนะครับเผื่อใครหาไม่เจอก็ จะได้เชื่อมต่อได้นะฮะ ก็ง่ายๆครับเปิดขึ้นมานะฮะ เป็นสีเขียวแล้วก็แตะ2ทีนะฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับ